สวัสดีครับพี่น้อง แฟนพันธุ์แท้
อ๋อ ปวด
แฟนๆ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกท่านครับ มื้อนี้อาจสิแปลกหูแปลกตาจักหน่อยนะครับผม แว่นซื้อมาแต่ในเซเว่นครับสี่ห้ามื้อแล้วบ่ได้ใส่
โอ้ย
<laughs> ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ <laughs> ใส่แล้วดูดีมากเลย
อิหยัง
ฮะ
โอ้ยว่าแม่นว่ามันควรคนมีผมแหน่อิหยังจั่งซี้
ผมช็อตเนาะ
อิหยัง
ผมช็อต
ผมปลายผมมันเป็นจั่งซี้
อากาศร้อนหลายผมก็เลยช็อต
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านซักผ้า แห่งหนึ่งนะครับ
ปลายผมผมเป็นจั่งซี้
มื้อนี้ที่ผมใส่แว่นตอนเวลาประมาณตีสามนะครับ
โอ้ยอีกแล้ว
วันนี้เรามีเรื่องมาเคลียร์
เคลียร์อิหยังเคลียร์ผ้า
ฮะ <laughs>
เคลียร์ผ้าใช่ไหมเรื่องมาเคลียร์เคลียร์กับผ้าใช่ไหมหายไปยังปลายผมหายไปแล้วหน้าผากแม่ผมกว้างนี่หายแล้วโอ้ปวดเกีย
เอารับล่ะ
อยู่ครอบครัวบ่
เออ หนังท้องตึงหนังตาหย่อน ก็สิหลับไวโพด วันนี้เรามีประเด็นร้อนนะครับผม
ประเด็นร้อนก็คือน้ำร้อน
อยู่ในกล้อง อยู่ในกล้องหน้าผมแบบ ดูสดใสมากเลย แต่ว่า หน้าสดสดอีหลีดูแบบ ดูแบบผ่านตาแบบว่าแบบบ่ต้องผ่านกล้องน่ะ ดูสดสด ระยะประมาณหนึ่งเมตรนี่คือแบบ จักสิว จักรอยดำ จักรอยเหี่ยว หน้าผม เอ้า
ว่ารอยเหี่ยวมันจะสะเทือนเล็กๆอยู่เด้
ผมผมว่าหน้าผม ผมบ่ได้ว่าหน้าแม่
ไม่มันนั่งใกล้กันมันสะเทือนเด้
<laughs> แต่ตอนนี้ถ้าพี่น้องแนมเห็นหน่วยตาผมนะครับ ผมจะร้องเพลงให้ฟัง เพลงอะไรก็ได้ แต่ว่าคือสิบ่มีไผแนมเห็นดอก <sighs> มื้อนี้เราสิได้นอนประมาณตีสี่ตีห้านี่แหละ คิดว่า
คือสินานนอนแท้
เอ้า มันใกล้ฮอดแล้วบ่หรือว่าเหลือ
เอามันนิดเดียวนี่แหละบ้านคุณลุงกับหม้องซักผ้านี่
บ่
เออไปนี่ก็อยู่ทางกลับนิดเดียว
ผมละว่าเหลือตั้งไกล
บาหลีสิฮอดแล้วตัวนี้นั่นน่ะไปหั้นก็ไปยูเทิร์นเข้าปากซอยนิดเดียวมันเหมือนฮอดแล้วเดะนี่มันส่ำคำฮอดเดะนี่
อ๋อ ไม่ได้เสพนะครับผม ไม่ได้เสพแต่เดฟธรรมชาติ <sighs>
ปวดเกี้ยงเว้ยแม่ก็ปวดเกี้ยงแล้ววะ
ผมก็ปวดคือกัน พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเข้ามาเบิ่งอิหยังคือกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่เลย ประเด็นร้อน ประเด็นร้อน ผมสิเว้าดีบ่วะ จะพูดดีไหม บางเทื่อก็อยากพูด บางเทื่อก็บ่อยากพูด อาจสิมีเสียงมอไซค์เสียงรถเสียงดังรบกวนนะครับคลิปนี้ เพราะว่าเราอยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับ วันนี้นะครับสองพฤษภา มื้อนี้มื้อนี้เลขออกพร้อม สองพฤษภาหกเจ็ด
ยังสิบอกเลขบ่พ่อใหญ่
ฮะ
บอกเลขบ่
โอ้ย สิบอกเลขจั่งใดตั้งแต่ผมก็บ่เคยถูกเลขจักเทื่ออยู่
จังแล้ว จักแล้วเว้าคือจั่งคือสิบอกเลขเนาะ
วันนี้เลขออกขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ถูกรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ รางวัลที่หนึ่งบ่มีไผถูก
ผมซื้อเองติ
เพราะว่าผมถูกเอง
ค่ะ
ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่ง ผมสิเฮ็ดหยังดีวะ เอ้า
อิหยังอะ
ทันได้เว้าประเด็น
ฮะ
ร้อนอยู่แปดนาทีแล้ว
ติ
ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
ประเด็นร้อนของผมก็คือผมเป็นคนขี้ร้อน
ใช่แล้ว
แล้วก็มักถอดเสื้อ
ใช่แล้ว
ตั้งแต่ที่คนเขาร้อนเขาตัวใหญ่กว่าผมเขาก็บ่ถอดเสื้อ
แล้วก็แล ช่วงนี้หน้าแล้นะครับ
อืม
งานวันนี้นะครับที่เขาตะโลพัทยา
ปากทางเขาตาโลที่เดิมหม้องเก่า
หม้องขี้ม้าหลายๆนะครับพี่น้องครับ เขาตะโลพัทยา พัทยาใต้บ่แม่ ใต้หรือเหนือครับ
จ้ะ
ผมก็ลืมแล้ว เอาละครับผมคลิปนี้อาจจะไร้สาระจักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจให้มันไร้สาระ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจครับ